สวัสดีครับ พบกับตูนช่อง Ford recommend ป้ายแดงนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มาใหม่ๆ ที่มาลงจากโรงงานนะครับที่มาถึงโชว์รูมนะครับว่ารุ่นนี้เป็นตัวอะไรนะครับ ก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Ranger Stormtrak นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ Bi-Turbo นะครับเป็น 10 speed นะครับในส่วนของเกียร์ ต่อมานะครับผมจะมาบอกในการตกแต่งนะครับ ว่าตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ ถ้าลูกค้าเลือกเป็นรุ่น Stormtrak ตัวนี้นะครับผมนะครับที่มาจากโรงงานนะครับที่ตกแต่งมาแล้วก็จะเป็นตัวหนังสืออะคริลิก Ranger นะครับด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็กระจังหน้าที่เปลี่ยนให้กับลูกค้าใหม่นะครับจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มไฟ LED มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ไฟ LED จะติดเฉพาะตอนที่เปิดไฟสูงเท่านั้นนะครับผม ถัดมาด้านล่างนะครับ ด้านล่างตัวนี้ก็เปลี่ยนกันชนหน้าใหม่นะครับ ก็จะเป็นเดินด้วยสีแดงนะครับ เพื่อตัดกับสีดำตัวนี้ก็จะเน้นเป็นโทนแดงดำนะครับ จะดูสปอร์ตเพิ่มความเรียบหรูนะครับให้กับคันนี้ ส่วนกันชนด้านล่างนะครับ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 6 จุดนะครับ ด้านหน้านะครับผม พร้อมกับกล้องรอบคัน 360 องศานะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะครับยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ที่อัปเกรดขึ้นมานะครับ ถัดมานะครับ ตรงไฟนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟ Matrix LED นะครับผมเหมือนเดิมกับรุ่น Wildtrak เลยนะครับ ใช้งานเหมือนกันนะครับ เป็นไฟ Matrix LED นะครับผมในรุ่นของตัวนี้ก็จะถอดแบบมาจากรุ่น Wildtrak เลยนะครับ ถัดมานะครับ ด้านข้างนะครับ คิ้วซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ ถ้าตัวนี้ตัวรถสมมุติตัวรถเป็นสีขาวนะครับ คิ้วซุ้มล้อก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ตัวล้อตัวนี้ก็ได้เปลี่ยน จากขอบ 18 ในรุ่น Wildtrak นะครับ เปลี่ยนมาเป็นขอบ 20 นะครับ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถก็คือจะเป็นสีแดงตัดด้วยสีดำนะครับ แบบนี้สวยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของสเปคยางนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางกู๊ดเยียร์ที่มาจากโรงงานนะครับ จะอยู่ที่ 255/55 R20 นะครับผมในส่วนของรุ่นนี้ที่มาจากโรงงานนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้จะบ่งบอกในส่วนของเป็นรุ่นของ Bi-Turbo จริงไหมดูที่ด้านข้างนะครับ จะมีตัวอักษรคำว่า Bi-Turbo ตรงนี้นะครับผม ถัดมาตรงนี้ในกล้องนะครับ เป็นกล้อง 360 องศานะครับ ติดอยู่ที่กระจกนะครับ ถัดมาอีกครับผม ด้านข้างประตูนะครับ จะเป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะครับ เป็นคำว่า Stormtrak นะครับ ก็จะบ่งบอกให้สำหรับรุ่นนี้นะครับ คือรุ่นนี้เป็นรุ่น Stormtrak ที่มาจากโรงงานนะครับ ต่อมานะครับผมในส่วนของราวหลังคาตัวนี้จะไม่ใช่ราวหลังคานะครับ ตัวนี้จะเป็น ราวติด rack นะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับผม ก็ถ้าขับด้วยความเร็วก็จะรองรับน้ำหนักที่ 80 โลนะครับเอาละครับ ต่อมา ที่เป็นลายสีดำๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลายกราฟิกนะครับที่ติดมาจากโรงงานแล้วนะครับผม แต่ถ้าตัวนี้จะดูกลมกลืนไปหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวรถเป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าเป็นสีขาวหรือสีส้มสีแดงอะไรพวกนี้ครับผม ก็จะเป็นลายเห็นได้ชัดนะครับ จะดูสปอร์ตแล้วก็ดูพรีเมียมเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ sport bar นะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้จริง สามารถเลื่อนใช้งานได้นะครับ เพื่อความสะดวกสบายนะครับ ผมให้กับลูกค้านะครับ อันนี้คือการบีบนะครับ บีบปุ๊บเลื่อนมือเดียวก็ได้นะครับ เบามากนะครับ ผมตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับครับในการใช้งานตัวนี้นะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับ ก็สามารถดึงขึ้นมาได้เหมือนกันแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถ วางของเพื่อทาบไปกับหลังคาตัวรถได้เลยนะครับ ตัวนี้สะดวกในการใช้งานครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ขนของ หรือไปตั้งแคมป์ที่ไหนนะครับ อันนี้ก็สะดวกไปอีกแบบนะครับผมนะครับก็ในส่วนของราวหลังคาตัวนี้ยังเป็นราวหลังคาอยู่นะครับ แต่เราสามารถปรับเป็น rack หลังคาได้นะครับ โดยการที่เราดึงตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ยกไปให้เพื่อนอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม หรือว่าจริงๆแล้วทำคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะขึ้นลงบ่อยหน่อยนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับพี่ก๊อฟ โอเคครับ เดี๋ยวถัดมานะครับมาดูทางด้านท้ายกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ ในรุ่น Stormtrak นะครับผม ในเรื่องของ Stormtrak นะครับ ไฟท้ายเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นเหมือนกับรุ่น Wildtrak นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ได้ติดตั้งเพิ่มมาให้กับลูกค้านะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์จะเป็นเซ็นเซอร์หลังทั้งหมด 6 จุดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเข้าสู่โหมดในการถอยจอดเองอัตโนมัติได้นะครับผม ถัดมานะครับ ตัวนี้โลโก้ Ford ขนาดใหญ่ตัวนี้ก็มีกล้อง 360 องศาให้นะครับ ในกล้องมองหลังให้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ ตัวนี้แบบผ่อนแรงเหมือนเดิมนะครับ ส่วนออปชันทางด้านท้ายเหมือน Wildtrak เลยครับ ก็จะมีที่เสียบปลั๊กไฟบ้านให้นะครับ ผมอยู่ทางด้านท้ายนะครับมีประมาณนี้นะครับ อ่ะผมลืม อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้บ่งบอกเลยครับว่าเป็นรุ่น Stormtrak นะครับนี่นะครับ ตัวหนังสือดำตัดแดงแบบนี้สวยๆนะครับผมต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้างเอาละครับภายในรุ่นของ Stormtrak นะครับที่มีเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่น Wildtrak นะครับก็จะเป็นในส่วนของคอนโซลหน้านะครับ ตัวนี้จะเดินด้ายด้วยสีแดงนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนตัวหนังสือโลโก้จาก Wildtrak นะครับเป็นคำว่า Stormtrak นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันครับ แบบนี้นะครับในการช่องเก็บของนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะตัวนี้นะครับ ก็ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ ผมเป็นเบาะดำเดินด้ายด้วยสีแดงนะครับ พร้อมกับโลโก้ Stormtrak ติดอยู่ที่เบาะเหมือนกันครับ ส่วนหน้าจอเหมือนกันครับขนาดใหญ่นะครับ แต่เกียร์ที่พิเศษขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ e-shifter นะครับผมเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนจากพวงมาลัยที่เดินด้ายด้วยสีส้มนะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับผมในส่วนเกียร์ e-shifter ตัวนี้จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของการตกแต่งนะครับ ก็เดินด้ายด้วยสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะเน้นเป็นโทนดำตัดแดงนะครับ ในรุ่นของ Stormtrak นั่นเองนะครับเอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับกับรุ่น Stormtrak ตัวนี้นะครับที่อัปเกรดขึ้นมาจากรุ่น Wildtrak นะครับก็ได้ตกแต่งภายในแบบสวยงามนะครับ แล้วก็ในส่วนของออปชันที่เพิ่มมาให้ด้วยล้อแม็กขอบ 20 นะครับเกียร์ e-shifter นะครับผมแล้วก็ระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับอัจฉริยะนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรุ่น Stormtrak รุ่นนี้นะครับก็ทักมาที่ใต้คอมเมนต์หรือในเพจได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็แนะนำในรุ่น Stormtrak ประมาณนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ